โอ้โห เก็บสามเลยเหรอแย่ละ เฮ้ยเขารอ group up อ่ะ เฮ้ยด็อกเตอร์สเตรนด็อกเตอร์ ผมขอสวยๆให้ด็อกเตอร์
A shortcut through space.
โอ้ my god สวยจัดครับ ผมสวยมาก
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของผมนะฮะ ผมชื่อโจนะฮะ เอาจริงช่วงนี้ตอนแรกผมกะจะเล่นเกม Palworld แต่ ติดเกมนี้ซะงั้นก็เออ มาเกมนี้เลยแล้วกัน ไหนๆแล้วก็มันเพิ่ง re-rank มาเราก็เลยกันเลยแล้วกันนะฮะ เอ้ย เดี๋ยวกดผิดไม่ไม่เอาแมตช์ด่วน เดี๋ยวอ่าแข่งขัน โอเค โอ้โหเจอสักที
Thirty seconds before you attack. Get ready.
งั้นผมเป็นลิลิชาร์จแล้ว กัน
I've seen one.
นี่
There's a solution for every.
พ่อหนุ่ม ยางยืด
ยืด ยืด แล้วก็ยืด
ถึงเวลาแล้วครับพี่ ฮัก
All you need to do is capture the mission area.
นั่น แหละอื
Got it?
อกระแทกให้ทีหนึ่งจะได้มีเกาะ
Sometime.
โอ้โหโห อย่าหรอ อย่าหรอ
Looks like the mission area is yours to capture now.
ขยาย ร่างขยายร่างขยายร่าง เออเออเออ ไม่น่าเหมาะ ฮะเดี๋ยวผมเล่นตัวนี้ดีกว่า
Capture the mission area! Superhero is a piece of cake compared to being Luke Cage's nanny.
ซาคริสโกนี่แหละ ย่อ
Now that was stressful.
ว่าทีมเราส่วนใหญ่จะเน้นไปที่ตัวล้วงฮะ น่าจะลำบาก
At least you are true. I appreciate you.
เออ
That's squirrel power! Oh, now that's a snap.
Retreat to safety.
เอ้ย อย่าให้ฮักไปคนเดียวดิเพื่อน อย่างนี้จะแตกกันนะ อ๋อ ไม่ เรากำลังเห็นอนาคตทีมนี้ ไม่ ฮิว ฮิว ฮิว
I require some aid.
โอ้โอ้โอ้
Oh, I'm energized.
มันยากอ่ะ มันไม่มีคนเข้าอ่ะ พักจะเข้าเล่นอย่างนั้นไม่ได้ด้วยเหมือนกันฮะ ต้นไม้ก็น่ารำคาญจังเลยเออเออเออ เอ้ยเอ้ย เช็คเช็คเช็คไม่ได้
I'm not done. You'll have to keep fighting until we have a winner.
มันจะเหลือฮิวตัวเดียวเดี๋ยวเพื่อน เออ ฮิวตัวเดียวกับแทงสองคนไม่น่าไหวครับ อืม เอาเป็น เอ่อ
Thirty seconds before you attack.
dagger แล้วกันอย่างน้อย
Get ready. We are cloak and dagger.
ถ้าเกิดเจอตัวล้วงผมน่าจะพอหึ
We are hope and fear.
อ๋อ dagger มีแล้วเหรอ
The battle starts in five,
อ่า ได้ได้ เดี๋ยวเราเป็นแทงให้
four, three, two, one. All you need to do is capture the mission area.
Love smashing Hydra. Let's do it.
โอ้ย อื้อหือ ใช้ skill ผิด <laughs> ผมไม่ได้จะพุ่งเข้าไป ผมจะโยนโล่ เอ่อ ถ้าโยนโล่ ไม่ อันนี้ตั้งโล่ เอ่อ skill E อ๋อ โอเค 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 แป๊บเดียวโล่ผมจะแตก อย่า เออ เข้ามาช่วยเพื่อน เข้ามาช่วยเพื่อน ทุกคน เข้ามาทุกคน เรายืนไม่ได้ เรายืนไม่ได้ ไปไหนกันหมด อ้าวโดนดูดอ้าวประตูปิด Yo excuse me อ้าวเจ็บ เจ็บ
A few minutes later.
Well, you can't expect to win them all.
เป็นเกมที่จบได้ไวมากเลยครับ แป๊บนึงเอาไหม ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
The right heroes could make all the difference.
เลือกตัวมาเลยครับ
I tear through the cloudless night, just like the moon.
มุนไนได้ไหม ครับ ผมเล่นมูนไนท์เป็นนะครับ ผมมั่นใจครับต้อง again
You need to stop that vehicle in its tracks.
again โอ้โอ้
For now.
โอ้
But trust me, that could change in a heartbeat.
A little help, please.
โอ้
Better stop that vehicle! Double K O!
โอ้โหเก็บสามเลยเหรอแย่ละเฮ้ยเขารอ
Wow,
group up อ่ะเฮ้ยด็อกเตอร์สเตรนด็อกเตอร์ผมขอสวยๆให้ด็อกเตอร์
There's still a chance to stop them!
Surrender your strength. All right, that feels better. The moon haunts you!
โอ้ my god สวยจัด ครับผมสวย
One for Steven, one for Jake, one for me.
มาก แล้วผมก็น่ารักด้วย เอ้าจุยเลย อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย
Need their power.
Anyone willing to help?
All right, that feels better.
อัน แน่ ก็ว่าอยู่อะไรมาจิกตูดผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ากลัวจังเลย
The moon haunts you!
เอา เอาอย่าขอโทษเออ
Stop them.
Again!
โอ้
Me rest.
Better stop that vehicle!
เออได้ได้ได้มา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 เดี๋ยวเปลี่ยนให้เลยเออซับซับซับเอานี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้โอเค
They'll never see me coming. It's now or never! Stop them!
Again!
A little help, please.
Flarkin' hurt! You're welcome.
It's Spider time!
โอ้เจ็บมาก เจ็บจริง โอ้โอ้โหเปลี่ยนตัวซะเอ้าแล้วแล้วเหลือ damage เอ้า
No coming. Hey! Don't give them another inch! Or else.
เอางี้แล้วเหรอ
Better stop that vehicle! Oh, uh, my tail? Yeah, it's super warm.
หนึ่งเก้าห้า support กู ทำให้เขาไม่มีที่ยืนน่าจะดีกว่าฮะ
When other people
อย่างน้อยเขาน่าจะ
were like,
ซิกแซกไปมาได้นะ
Some of my pals
คือเล่นอ่ะมันมันมันพอได้ครับ แต่ว่ามันมันยาก
Wait, you didn't have squirrels on Planet X? That's a bummer.
ถึงผมจะมี location ที่ดีแต่ถ้าแทงยืนไม่ได้ผมก็เล่นไม่ได้เหมือนกันฮะ <laughs> ผมไม่ได้เก่งขนาดเป็น the แบกให้กับทุกคนได้
Battle starts in five, four, three, two, one.
อืมนี่ไงได้ยินด้วย
Help get that vehicle to its destination. Make our opponents disappear. Spider-Bot.
I'm gonna get nuts! Squirrels versus spiders. Squirrels win! Ooh, I'm energized. It pleases me to be helpful. Aren't these things a symbol of life?
ฮิวฮิวฮิว
Get 'em, squirrels! You needed some help. I break the odds. You know, like Double K O! We push all the way to Yggdrasil. You're halfway there. Keep going! Double K O! It's a tsunami!
Heads up.
You can return the favor anytime.
พยายามสุดๆแล้วเพื่อน
Pleases me to be helpful.
อุ้ยได้เฉย <laughs>
Armed and dangerous! The moon haunts you! This is real Again! Again!
I appreciate you. Oh, Friends, gather around! Oh, I'm energized. Tippy Toe spotted bad guys. There they are. More Counting on you, friends.
Get that vehicle moving again!
Hey! Tiny robot spiders, look out!
It's
On could be destroyed now.
time! Us against the world!
Uh, down goes the
ไม่ไหว ผมยืนไม่ไหว
Here I come again.
เอาแล้วทำไมแทงมันมีสามแล้วฮิวไปไหนเพื่อน
Aren't these things a symbol of life?
เราจะแพ้เพราะเราไม่มีฮิว
Rocket here.
I got an ouchie.
I can heal, you know. Need some ranged firepower.
You're up, little one. Oh, I appreciate you.
You're halfway there. Keep going!
Judge, jury, executioner!
Us against the world!
The moon haunts you!
โอ้ ผมพยายามที่สุดแล้วนะ
That's three! Wow, four in a row! Five! That's amazing!
Bounding back.
It's spider time!
ไม่ใช่ทีมเราฮะ
I'm opening a
Shields up!
โอ้ โอ้อุ๊ยผมเกิด ผม ผมเกิด เฮ้ยเฮ้ยสำเร็จคุณ The Moon โอ้โอ้ผมกลัว ผมกลัวแดกเกอร์มากเลยตอนนี้
Take that, villain! Get that vehicle moving again! Final score, one, two, three.
แล้วก็เพ โหแต่ damage ผมสองหมื่นหนึ่งเลยนะ ผมก็หล่อเท่ เหมือนกันนะครับเนี่ย
Expect to win them all.